สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 7 ธันวาคม 2563 นะคะวันนี้นะคะเรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วเนาะสำหรับในคลิปนี้จะมีเจ้าไหนกันบ้างเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่แนวทางของคนโคราชรักไก่ชนนะคะเจ้านี้ในคลิปนี้จะมีทั้งหมด 2 ฉบับนะคะเริ่มกันที่ฉบับแรกเลยนะคะก็เป็นแนวทาง คู่โต๊ดบนสำหรับงวดที่แล้วนะคะก็เข้าใช่ไหม เข้า 942 ตัวบนตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะให้คู่โต๊ดบนมานะคะก็จะมี 81 82 83 84 91 92 93 94 นะคะ 01 02 03 แล้วก็ 04 นะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่แนวทางเลขเด่นคู่โต๊ดบนนะคะ ต่อมาค่ะฉบับที่2นะคะฉบับที่2ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่น110หน่วยบนเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะก็เข้าใช่ไหมคะเข้า9หลักร้อยแล้วก็หลัก10บนเนาะสำหรับงวดนี้นะคะแนวทางของคนโคราชรักไก่ชนนะเด่น110หน่วยบนอยู่ที่8 9 0นะ8 9 แล้วก็0นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะถ้าใครตามแนวทางของเจ้านี้อยู่นะคะก็จะรู้กันดีนะคะว่าเจ้านี้เข้าหรือไม่เข้าอย่างไรนะคะสำหรับใครที่ตามใครที่รอนะคะแอดลงให้แล้ว2ฉบับนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของหนุ่มบรบือนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนะคะเข้าไหมเข้า 49942 ตัวบนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะได้มาแล้วนะคะได้มาทั้งหมด 6 หางนะคะก็จะมี 40 41 49 51 50 แล้วก็ 59 นะ 40 41 49 51 50 แล้วก็ 59 นะคะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่สำหรับแนวทางของหนุ่มบรบือนะคะลุ้นกันนะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณเอทัศนะคะซึ่งแนวทางของเจ้านี้มีท่านหนึ่งนะคะขอมานะขอหลักร้อยแต่ว่าแอดเพิ่มให้10หน่วยบนไปเลยนะคะ หลักร้อยบนนะคะก็จะมี 4 5 7 8 9 นะคะ 4 5 7 8 แล้วก็ 9 นะคะส่วน 10 หน่วยบนนะคะ10 หน่วยบนนะก็จะมี 1 3 6 8 นะคะ 1 3 6 แล้วก็ 8สำหรับทางของคุณเอทัศนะคะ ขอหลักร้อยมาก็เพิ่ม หลัก10หน่วยบนให้เลยนะคะ แถมนะคะสำหรับแนวทางของคุณเอทัศนะคะ แอดลงให้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ขอมาเนาะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดหวังนะคะเจ้านี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่ 1 4 5 นะคะให้ 2 ตัวมาคือ 4 1 5 1 8 1 4 4 5 4 แล้วก็ 8 4 นะคะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะเข้าหรือไม่นะคะแนวทางของแอดหวังนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของคุณณรงค์เดชช่วยนาหรือว่าแอดสายฟ้านะคะเจ้านี้ต้องบอกว่างวดที่แล้วนะคะให้แนวทางล่างไปเข้าบนนะคะให้แนวทางล่างไปเข้าบนคือให้แนวทางเลขเด่นล่างคือ 9 นะคะงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ เด่นบนอยู่ที่ 7 แล้วก็เด่นล่างอยู่ที่ 6 เนาะลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือไม่จะเข้าสลับหรือว่าจะเข้าตรงๆดีนะคะลุ้นกันนะแนวทางของคุณนรงค์เดชเช่นนั้นแล้วก็แนวทาง3ตัว2ตัวนะคะยังไม่ออกมานะคะเราดูนะคะว่าจะ เป็นตัวไหนดีเนาะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเงินล้านนะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะไม่ใช่แนวทางใหม่เนาะแอดก็นำเสนอเรื่อยๆนะคะเจ้านี้นะคะ เด่นอยู่ที่ 6 7 8 0 นะคะแล้วก็มาแน่คือ 6 กับ 7 เด่นสุดอยู่ที่ 6 นะคะ ให้แนวทาง2ตัวมานะคะก็จะมี 6 9 6 7 6 3 6 0 7 9 7 7 7 3 7 0 ที่เด่นๆเนาะส่วนตัวรองนะคะก็จะมี 8 9 8 7 8 3 8 0 0 9 0 7 0 3 แล้วก็ 00 นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของเจ้านี้เลยนะคะซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดนำเสนอเป็นแนวทางใหม่นะคะสำหรับสูตรแรกนี้นะคะ แอดได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ดูที่ท้ายสุดเลยนะคะดูที่บรรทัดท้ายสุดเลยนะคะ นี่บรรทัดท้ายสุดเลยนะคะซึ่งสูตรนี้แอดนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเขามีให้คือสูตรที่2นะนี่สูตรที่2นะคะเป็นเพิ่มเติมนะคะสูตรที่2เนาะก็ มีตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะมีตัวไหนบ้างนะดูกันนะคะขยายให้ดูนะ สูตรที่2นะคะก็จะมี005 006 015 016 205 206 215 แล้วก็216เจ้านี้นะคะแอดได้มาทั้งหมด2สูตรนะคะแอดได้มาทั้งหมด2สูตรนะสูตรแรกแอดนำเสนอไปแล้วเรามาดูสูตรแรกนะคะเนี่ยสูตรแรกฝั่งซ้ายสูตรที่2ฝั่งขวานี้นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะเห็นไหม เห็นกันไหมคะ แคปหน้าจอไว้นะคะตัวเลขนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวเลขก็เล็กอยู่แล้วนะคะ แอดขยายให้ดูนะคะเห็นไหมเห็นกันไหมเห็นชัดกันไหมคะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ เจ้านี้เป็นแนวทางใหม่สำหรับช่องเรานะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขดับเลขดับในคลิปนี้จะมีหลายเจ้าอยู่นะคะเริ่มกันที่แนวทางเลขดับบนทุกหลักของแอดปัญญานะคะให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่1กับ9นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับของคุณบอลนะคะเจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะแอดนำเสนออยู่เนาะก็ให้ดับบนผ่านแล้วก็ให้ดับล่างก็ผ่านนะคะเป็นแนวทางเลขดับคู่บนคู่ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะได้มาแล้วแอดบอลบอกว่าให้ดับบนอยู่ที่ 07 10 23 36 49 52 65 78 แล้วก็ 81 นะคะ แล้วก็ดับล่างอยู่ที่ 9 4 0 3 1 2 2 1 3 0 4 9 5 8 6 7 แล้วก็ 76 นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่สำหรับแนวทางเลขดับบนตรงๆของแอดบอลนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับของคุณนาคิโนนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับสนิท 10 หน่วยล่างนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็ ดับ 10 หน่วยล่างอยู่ที่ 3 ผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ คุณนาคิโนบอกว่าให้ดับสนิท 10 หน่วยล่างอยู่ที่ 5 นะคะ ดับสนิท 10 หน่วยล่างอยู่ที่ 5 เนาะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะสำหรับทางเลขดับ ของคุณนาคิโนนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับของคุณพิมมี่นะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ให้ดับล่างทุกหลักอยู่ที่ 9 ผ่านไม่ผ่านนะคะสำหรับงวดนี้ให้ดับล่างทุกหลักอยู่ที่ 3 นะคะลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขดับของคุณพิมมี่เช่นกันนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ ดับหน่วยบนสำหรับงวดที่แล้วนะคะ 0 1 2 ผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ ให้ดับหน่วยบนอยู่ที่ 8 4 0 นะคะ 8 4 แล้วก็ 0 เนาะ อ้าว <laughs> เรามาปิดท้ายเลยนะคะ ปิดท้ายกันที่แนวทางของเลขดับ ทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะ ทีมงานกลุ่มลิขิตฟ้า <laughs> ทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะคะ เจ้านี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ให้ดับขาล่าง 6 ผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ ให้ดับขาล่างอยู่ที่ 0 นะคะ ให้ดับขาล่างอยู่ที่ 0 เนาะลุ้นกันนะคะว่าเจ้านี้จะผ่านอีกหรือไม่สำหรับแนวทางเลขดับขาล่างนะคะ ต้องบอกว่าแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันนะคะ มีหลายเจ้ามากๆเลยนะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าทำไมมีหลายเจ้าจังนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านนั้นนะคะ แอดไม่ทราบนะคะว่าจำเจ้าไหนกันนะคะแอดก็เลยลงให้ <laughs> แอดก็เลยลงให้แอดไปเจอมาแอดไปเจอมาจากไหนแอดก็ ลงให้เลยนะคะนะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณนะคะแนวทุกแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมของเรานะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งที่มีวงเล็บนะคะ กดกระดิ่งที่มีวงเล็บเนาะ กระดิ่งที่มีวงเล็บเนี่ยจะ ไปแจ้งเตือนที่ โทรศัพท์ของท่านเลยนะคะเพราะว่า คลิปนี้มาแล้วนะแนวทางนี้มาแล้วนะประมาณนี้นะคะ ลองดูนะคะลองดูเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ ทุกท่านจะดีมีลาภนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะ และเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ